อันนี้คือข้อดีของโปรแกรม Studio One เลยนะครับ มันจะแจ้งเตือนว่าเนี่ยสัญญาณนะครับมันดังเกินนะครับ หรือมันมีการ peak เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมนะฮะ 197 Studio นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ Export ไฟล์เพลงนะครับ เพื่อเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MP3 นะครับ หรือไฟล์ Wave นะครับผม วิธีการ Export เป็นยังไง มาดูกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการเรียบเรียงเพลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม ไม่ว่าจะมีท่อน intro verse อะไรอย่างเงี้ยจนจบเพลงนะครับ เพื่อนๆก็จะ Export สิ่งที่เพื่อนๆทำนะครับ ออกไปใช้งานนะครับผม วิธีการนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับทำการลากคลุมเพลงทั้งหมดนะครับของเพื่อนๆนะฮะ และกด P นะครับ เพื่อทำการ mark คุมนะครับว่าเราจะทำการ Export เพลงตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับจะใช้วิธีการกด Ctrl A นะครับ แล้วก็กด P นะครับผมเพื่อทำการคุมก็ได้เช่นกันสมมติผมคุมตรงนี้ก่อน นะครับเพื่อนๆก็กด Ctrl A นะครับแล้วกด P มันก็ทำการลากคุมเหมือนกัน แต่วิธีนี้นะครับอาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะถ้ามีไฟล์อื่นๆนอกเหนือจากเพลงตรงนี้นะครับผมเช่นเพื่อนๆอาจจะมีเอฟเฟกต์หรืออะไรเงี้ยที่เอามาวางตรงแถวนี้ก่อนนะครับ มันจะทำการคุมไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับผม เมื่อเพื่อนๆคุมเสร็จแล้วนะครับผม ให้เพื่อนๆนะฮะไปที่ Song นะครับ แล้วก็ไปที่ Export Mixdown นะครับผม ซึ่งคีย์ลัดของมันก็คือ Ctrl E นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับเข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะ ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ว่าเราจะ Export ไว้ที่ไหนนะครับผม ซึ่ง โดยค่า default ของมันมันจะ export ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราทำเพลงนั่นแหละ แล้วก็เป็นโฟลเดอร์ชื่อ mixdown นะครับผม และหลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาตั้งชื่อไฟล์เพลงนะครับของเพื่อนๆ เสร็จแล้ว publishing นะครับก็จะเป็นการเลือกว่าเพื่อนๆจะส่งไฟล์นี้ไปทำโน้ตที่ Notion หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะอัปโหลดไปที่ SoundCloud หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ public นะครับผม ทีนี้แหละที่เพื่อนๆมาดู format ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆก็มาเลือกว่าเพื่อนๆอยากเอาไฟล์ชนิดไหนไปใช้งานนะครับ เช่น Wave นะครับ แล้วก็ MP3 หรือ AIFF หรือ FLAC ไฟล์นะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการไฟล์ที่มีคุณภาพสูงนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนเลือก Wave ไฟล์เลยนะครับ เพราะว่า Wave ไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์ที่เป็น uncompressed file นะครับ หมายถึงว่าเป็นไฟล์ที่ไม่ถูกบีบอัดนะครับผม ซึ่งแตกต่างจากพวก MP3 นะฮะ หรือจะ Export เป็นไฟล์ AIFF ก็ได้นะครับ เป็น uncompressed file เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว AIFF นะครับก็จะเป็นไฟล์ของ Apple นะครับ ถ้าอยากใช้งานแบบชัวร์ๆเลยเป็น Wave ไฟล์ดีกว่านะครับผมทีนี้ resolution นะครับ ปกติแล้วผมจะตั้งค่าตามโปรเจกต์ที่ผมตั้งเลยก็คือ 24 บิตนะครับ 48 kHz นะครับ เพื่อที่คุณภาพของมันจะได้ไม่เสียไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆต้องมาติ๊กที่ Between loop นะครับผมเพราะว่าเราทำการ loop ไปแล้วใช่ไหมเราก็จะทำการ export เนี่ยช่วงที่เรา loop ไว้นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็เลือกอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าเพื่อนๆต้อง mark start mark end ให้ถูกนะครับผมประมาณนั้นนะฮะแนะนำเลยให้ใช้วิธีนี้นะครับ ก็จะดูง่ายนะครับ เพื่อนๆก็ทำการ loop ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก between loop นะครับผมมันก็จะแจ้งว่าเพลงของเพื่อนๆนั้นความยาวกี่นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก output นะฮะก็โดยส่วนปกติแล้วมันก็จะเป็น master output นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ เพราะว่าถ้าติ๊กมันจะกลายเป็น mono file นะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆอยากให้มันจัดการแบบไหนนะครับผมจะ bypass master effect หรือเปล่า ถ้าอยาก bypass นะครับก็ติ๊กนะครับ จะทำการ bounce แบบ real time หรือเปล่านะครับ ก็ติ๊กได้เหมือนกัน แต่ในที่นี้ผมก็จะไม่ติ๊กนะฮะ ก็ จะตั้งตามผมก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดโอเคนะฮะ มันจะทำการ Export ไฟล์ขึ้นมา แต่รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อดีของโปรแกรม Studio One เลยนะครับ มันจะแจ้งเตือนว่าเนี่ยสัญญาณนะครับ มันดังเกินนะครับ หรือมันมีการ peak เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อมันแจ้งแบบนี้ปุ๊บ เพื่อนๆกด cancel เลยนะครับ ทีนี้เราต้องมาเช็คครับว่า mix ของเราเนี่ยมัน peak หรือเปล่านะครับ จะสังเกตว่าอันนี้ผมลองดันให้มัน peak นะครับ เพื่อให้มันเกิดเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ นี่เลยนะครับ จะสังเกตว่ามันมีสัญญาณที่มัน peak ขึ้นมานะครับผมจะปิดไป ทีนี้วิธีจัดการนะครับ เพื่อนๆก็กด F3 นะครับ แล้วก็มาติ๊ก คลิกที่ Channel แรกนะครับ แล้วก็เลือก Channel หลังนะครับ กด Shift ก่อนแล้วเลือก Channel หลังนะครับ แล้วทีนี้ก็ดัน fader ลงทั้งหมดก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้มัน peak นั่นเองครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่1นะครับ แต่ว่านะครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆมีไฟล์ที่แบบอาจจะทำเสียงในทีวีอะไรเงี้ย ซึ่งความดังมันได้แล้วนะครับ แต่อาจจะมี peak บ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะมาใช้ limiter ตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอเค เลือก limiter ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งค่า output ceiling มันนะครับ สัก-1นะฮะ ทีนี้นะครับมันก็จะกักและไม่ให้ mix ของเราเนี่ยมัน peak นะครับผม แล้วเพื่อนๆก็ทำการ export ได้เหมือนเดิมนะครับโอเค กดคีย์ลัดเลยแล้วกัน Ctrl E นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเค จะสังเกตนะครับว่ามันก็จะไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับผม อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ Studio One เนี่ยค่อนข้างฉลาดนะครับ คือจะแจ้งเตือนเลยว่าเพลงของเราอ่ะมีการ clip นะ เสียงมัน peak นะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งโอเคนะครับ เมื่อเราทำการ Export เสร็จแล้ว เราก็มาลอง play check ไฟล์ที่เรา Export ดูนะครับผม ดับเบิลคลิกเลย โอเคนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่เรา mix มาเสร็จแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก Export ไฟล์ปกติเพื่อนๆปลด mute ให้หมดเลยนะครับผม อันนี้ของผมจะ Export เป็นเวอร์ชัน backing track ใช่ไหมผมก็ทำการ mute พวกเป็นเสียงคอรัสเสียงร้องทิ้งให้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ขอให้มีความสุขกับการทำเพลงนะครับผม